เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีนายกรัฐมนตรีลั่นถ้าไม่มีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ประเทศหมดศักยภาพชี้บ้านเมืองไม่สงบจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แซวสมศักดิ์วันหน้าจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีขณะบอกปมลูกสาวแจ้งความถือเป็นสิทธิ์ที่จะปกป้องชื่อเสียงแจ้งบรรลุนิติภาวะแล้ว สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีกลุ่มพรรคเล็กไม่เห็นด้วยแก้รัฐธรรมนูญหมวด หนึ่งถึงสอง ขอบคุณนายกฟังเสียงประชาชนชะลอซื้อเรือดำน้ำย้ำชุมนุมได้แต่ต้องอยู่ในกรอบกฎหมาย สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีกลุ่มราษฎรยื่นหนังสือขอนายกรัฐมนตรีสนับสนุนโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำเหมืองตะกัว สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีขนส่งทางบกขอความร่วมมือรถบรรทุกทั่วประเทศหลีกเลี่ยงขนส่งสินค้าช่วง สามถึงเจ็ด กันยายนบรรเทาปัญหาการจราจรและป้องกันการเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงล่าสุด สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีกรรมการการเลือกตั้งติวเข้มผู้ตรวจการเลือกตั้ง สิบสี่ จังหวัดภาคอีสานเตรียมพร้อมจัดการเลือกตั้งอย่างมีประสิทธิภาพ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup